สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้นะครับ ก็มีเวลารีวิวแล้วนะครับ ก็คันนี้ได้ทำการลงขายไปแล้วนะครับ เป็นรถของผมเองนะ เป็น Volkswagen Beetle นะครับ ปี 1967 นะครับผมเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับผมเครื่องเดิมนะครับ แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ยสะอาดสะอ้านตานะครับ รถชื่อผมเองนะครับ เลขเครื่องตรง เลขตัวถังตรงครบถ้วนนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับผมแล้วก็สามารถโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับ เป็นเจ้า ตาหวานนะครับ ปีสุดท้ายครับ ปี 67 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง rare item ที่ยอดนิยมนะครับ มากับสีขาว สีขาวนวลนะครับผมก็เป็นสีตรงรุ่นตรงปีของ Volkswagen รุ่นนี้นะครับ ด้านในก็เป็นหนังสีเบจนะครับผม ก็ สภาพกับราคาเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ ในราคานี้ก็สามารถซื้อได้นะ 300,000 กว่าบาทนะครับ ในรถที่มีทะเบียนแท้พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูทีละจุดนะครับผม ตัวล้อก็เป็นล้อฝาตบนะครับ ล้อซาลาเปานะครับ เฉพาะล้ออย่างเดียวก็ราคาสูงแล้วนะครับ ตัวล้อเนี่ยตัวคิ้วสังเกตตัวคิ้วขอบขาวตัวนี้ ตรงนี้เนี่ย ชุดนี้ผมพ่นสีไว้ แต่ผมกรณีลูกค้าซื้อไปเนี่ยผมก็จะสั่งชุดคิ้วสีขาวเนี่ยมือหนึ่งให้อีกชุดหนึ่งเลยนะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมากังวลว่าสีมันจะลอกเนี่ยมันจะมีบางจุดที่ลอกเพราะว่าผมพ่นไว้นะครับ ผมไม่ได้สั่งมาเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้รถครับ ผมทำงานอยู่ต่างอำเภอรถจะจอดอยู่ที่บ้านครับ ทีนี้ก็ต้องการส่งต่อให้เจ้าของใหม่ครับ เป็นตาหวานนะครับผมไฟออกครบนะครับ ระบบไฟออกครบ จะแต่ที่ปัดน้ำฝนอะไรต่างๆเนี่ยโอนขนส่งได้เลยนะครับ ก็ ป้ายทะเบียนเป็นขอนแก่นครับ งองูคอควาย 9861 ขอนแก่นครับ ก็จะมีพวกกันชนรั้วนะครับ ตรงปีเลยนะครับ พวกอะไหล่ต่างๆ พวกนี้เนี่ยก่อนวันส่งเดี๋ยวผมจะพ่นเป็นสีสเปรย์โครเมียมให้นะครับ มันก็จะให้ความเงากว่านี้นิดนึงนะ อันนี้มันจะเป็นออกเทาด้านๆและเนี่ยตั้งแต่โลโก้นะครับคิ้วต่างๆ พวกนี้เนี่ยผมจะพ่นเก็บงานให้ก่อนส่งนะครับ รถก็จะไปแบบสะอาดกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็เอาออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ สังเกตมือเปิดก็ได้ มือเปิดตรงปีนะครับ ส่วนสีภายนอกก็ตีว่าสัก 90% นะครับ ไม่ต้องไปเก็บเพิ่มนะครับ ขับสภาพนี้ได้เลยอีกหลายปีเลยนะครับ นอกจากว่ามีงบจริงๆ อยากจะทำก็ทำได้ครับนะครับ แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับ เพราะสีก็ยังเงาอยู่นะ ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ อันนี้ผม หาวิทยุเรโทรมาใส่มันใช้ไม่ได้นะผมแค่ตกแต่งให้ตัวหน้าเรือนไมล์ด้านหน้าเนี่ยมันสะอาดตานะครับแล้วก็ติดพรมด้านล่างนะครับปูพรมแล้วนะครับแล้วก็รองด้วยพรมรองเท้าอีกชั้นหนึ่งนะครับเบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับเอนได้นะครับผมเอนได้ถึงนอนเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เบาะตรงรุ่นนะ เป็นเบาะที่เปลี่ยนมาแล้วแต่ก็เป็นเบาะแนวคลาสสิกนะครับมันก็จะรับกับตัวรถพอดีนะครับ แล้วก็มีด้านท้ายตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับจะถอดมาพ่นเป็นสีโครเมียมให้มันเข้ากับกันชนพวกนี้ให้อีกนะครับจะเป็นโลโก้ Volkswagen นะครับขนาดเครื่องยนต์แล้วก็คำว่า Volkswagen นะครับ ไฟท้ายก็เป็น ตรงรุ่นนะครับปีลึกนะครับปี 1967 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไหล่เดิม เยอะนะครับที่ไม่เดิมก็จะมีพวงมาลัยนะ พวงมาลัยอันนี้เป็น3ก้านโมโม่พวงมาลัยแต่งแล้วนะครับผมก็มาเก็บสีขาวนะครับเพื่อให้มันรับนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอะไรต่างๆก็พยายามหามาให้นะโอเค มาดูด้านในครับ อันนี้เป็นด้านของ การเติมน้ำมันนะครับตรงนี้ผมตัดแผ่นอะคริลิกใสติดไว้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีชื่อร้านของผมอันนี้เป็นร้านผมนะครับผมไม่ได้ขายรถเตานะครับผมขายรถตู้นะแต่คันนี้เป็นรถส่วนตัวนะครับก็เลยมาแบ่งปันกันถังน้ำมันนะครับแต่เวลาเติมน้ำมันต้องเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกระบบไฟด้านในผมเอาอะคริลิกไว้กันไว้นะครับให้มันแยกโซนกับถังน้ำมันนะเพื่อความปลอดภัยนะ อะไรอีก ออกฝาท้ายเครื่องยนต์มา เครื่องยนต์ 1,300 ซีซีครับเดิมๆครับ ก็เก็บสะอาดเก็บโล่งนะครับแต่ว่าสามารถไปเก็บเพิ่มได้อีกก็จะมีสายไฟนิดหน่อยๆพวกนี้เก็บเองได้แล้วนะครับลูกค้าซื้อพวกปลอกสายไฟมาใส่มีเวลาทำก็ทำได้เลยนะครับเลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงนะครับอันนี้ผมไม่มีเวลาทำด้วยนะครับที่ต้องมาเก็บสายไฟอะไรพวกนี้ผม งานประจำมันค่อนข้างปวดกระบาล <laughs> เลยไม่ได้มาเก็บงานอะไรมากมายก็นานๆจะได้ออกไปแคมป์ออกไป เที่ยวนะครับกับครอบครัวนิดๆหน่อยๆนะครับ กระจกมองข้างยังเป็นกระจกแบบคลาสสิกเลยนะครับกระจกกลมนะอันนี้ก็หายากแล้วนะครับ กระจกหูช้างนะครับครบถ้วนกระจกหมุนมือนะครับเปิดหมุนมือจากด้านในได้เลยนะครับ ภาษีปี67นะครับตุลา10ตุลา67นะครับก็ยังไม่ต้องต่อครับยัง ไม่ใกล้ทีนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับเลขเครื่องตรงตัวถังตรงอะไรต่างๆตรงชื่อผมเองนะครับ เจ้าของไม่เสียชีวิตแน่นอนเพราะเจ้าของรีวิวอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองติดเครื่องให้ ที่ต้องไปเก็บก็จะมีสายเบรกมือนะเนี่ยเบรกมือมันมีเห็นไหมแต่สายมันน่าจะขาดไปผมก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าผมเวลาผมเบรกผมก็เบรกกับไอตัวหัวเกียร์เอานะครับ แต่อันนี้เวลาเปิดกุญแจ นะครับ อ่ะระบบไฟขึ้นผมติดตัววัดโวลต์ไว้ให้ด้วย ตัวนี้วัดโวลต์แบตเราว่าแบตเราเหลือกี่โวลต์นะครับ เพราะว่ารถเต่ามันไม่มีนะ รถใหม่ๆมันมี ผมก็เลยติดไว้เองนะครับ เพื่อความปลอดภัย พอเปิดกุญแจเวลาสตาร์ทผมใช้สตาร์ทเป็นแบบกดปุ่มนะครับ เรือนไมล์ตรงนี้ทำงานนะครับ เห็นอย่างนี้นี่ก็คือ เข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับ เลขกิโลอะไรยังวิ่งปกติเลยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงทำงานปกติ แล้วผมก็มาติดไอ้ตัวนี้ เป็นตัวชาร์จแบตนะครับ ไว้สำหรับชาร์จแบตได้ แล้วก็มีที่เก็บของนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้สตาร์ท เป็นเดือนเหมือนกันนะ นี่ก็ออกมาล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ น้ำมันน่าจะน้อยอยู่นะต้องไปเติมน้ำมันหน่อย เดินเบาครับ เดินนิ่มๆเบาๆเลย ท่อคู่ปลายท่อแต่งด้วยนะครับ เสียงมันก็จะเล้าๆหน่อย ความเร็วทำได้เป็นร้อยนะครับ ก็ 90 ถึง 100ทำได้เลย แต่ผมไม่ได้คนขับเร็วนะ ก็เรื่อยๆครับ ก็ 80 ผมก็ไปได้แล้ว ไปกับครอบครัวไปกับอะไรนะครับ ก็เน้นขับชิลซะมากกว่านะครับ กระจกหมุนมืออะไรทุกอย่างครบนะครับ ก็ไปเก็บงานตามชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะอะไรคันนี้ก็ผมจัดส่งให้ฟรี 500 กิโลเมตรจากชุมพรนะครับ ก็ถ้าจากชุมพรนับไปเลย 500 กิโลส่งฟรีสไลด์ไปให้เลยนะครับ โอเคเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ พวกเอกสารต่างๆ อยู่ที่บ้านเดี๋ยว ขอเพิ่มเติมก็หลังไมค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ